อ่ะ มาเริ่มในเรื่องของดวงชะตาราศีของคนวันอังคารครับคนวันอังคารนะครับความรักของคนมีคู่ก่อนเลยนะครับคนมีคู่มั่งมีสีสุขดีครับคนมีคู่ไม่มีอะไรน่าห่วงเลยสำหรับวันอังคารนะครับสามีหาเงินก็เอาเงินเข้ามาบ้านมาเฮือนเมียหาเงินก็ได้เงินเข้ามาจุนเจือครอบครัวแสดงว่าครอบครัวถือว่าบ่ได้ขาดบ่ได้เขินเหินมือหยังนะครับหนี้สินพรุงพลังที่อยู่ในครอบครัวสำหรับคนวันอังคารกับพ่อบืนพ่อสู่ไปได้นะครับถือว่าดีนะครับในช่วงเดือนมีนานี้คนวันอังคารถือว่าดีเติบหนึ่งสำหรับคนมีคู่ครับบ่ว่าเติบหนึ่งให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมคนโสดเด้ คนโสดเป็นแนวใด คนโสดออกพระเสาร์ครับคนโสดจะมีคนมาหลอกมาต้มนะครับระวังไว้นะครับคนวันอังคารที่โสดนะครับจะมีคนเข้ามาหลอกมาต้มนะครับเขาเอิ้นว่าจังได๋ทำไมถึงว่าจังซั่นคู่หลอกต้มแนวใดความหมายที่คุณสิเว้าไปต่อจากนี้ก็คือหลอกต้มก็คือว่าเขามาจีบมาคุยเฮ็ดให้เฮามักพอเฮามักแล้วก็ตีตนออกห่างตีตนจากเฮาไปหนีจากเฮาไป จังซี่นะสำหรับคนโสดระวังเรื่องนี้ครับเขาอาจจะ เขาอาจจะบ่ได้ป๋าเมียมาเลยนะเขาอาจจะแบบว่า เขาแบบว่าหนีเมียมาคุยกับเราจังซี่นะ <laughs> ระวังเด้อจะเจอประมาณนั้นครับเออเฮาอาจสิเป็นสู้โดยบ่ได้ตั้งตัวนะครับสำหรับคนวันอังคารนะครับอันนี้คนโสดนะครับอ่ะต่อไปเรื่องของการเงินนะครับการเงินการงานคนวันอังคารพอประมาณครับ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ขาดไม่เขินนะครับถือว่าเดินได้ไปได้ดีการงานก็ไม่มีอะไรน่าห่วงครับไปได้เดินได้ไปด้วยดีนะครับสำหรับคนวันอังคารถือว่าดีไหมถ้าไพ่แบบนี้ออกมาถือว่าดีเติบหนึ่งครับแต่ระมัดระวังเรื่องคนเว้าพื้นนะครับในในถ้าคนอ่ามีทำงานในสถานที่ราชการทำงานในหน่วยงานทำงานในบริษัทกะเพื่อนร่วมงานอิจฉาริษยาแค่นั้นแหละครับอาจจะมีคนวันอังคารอาจจะมีบ้างคือเพื่อนอิจฉาเพื่อนว่ามึงเฮ็ดงานดีกว่ากูแท้มึงสิบ่มีอะไรว่าอิจฉาเฮาอะนะครับอาจจะมีคนเว้าพื้นเฮามันหักสิมีครับในเรื่องของการเงินการงานคนวันอังคารก็สิมีแค่ หมูหมาเป็ดไก่เรื่องก็ก็แก๊กแก๊กเข้ามาซื่อๆดอกเรื่องอื่นๆไม่มีอะไรน่าห่วงครับการเงินไม่ขาดเขินเหินมือแน่นอนครับโชคลาภวาสนาการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายของวันอังคารมีบอมีโชคกับผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเสี่ยงถือให้ซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรก็แล้วแต่ให้ซื้อกับคนที่มีอายุมากกว่าเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ใหญ่จำไหนหัวใหญ่ก็ก็เป็นอ้ายเฮาเฒ่าก็เฮารุ่นพ่อรุ่นแม่จังสิละเฮาจังสิโชคสิหมานนำเขาเด้อสำหรับคนวันอังคารนะครับเสี่ยงโชคใจมีโชคบ่มี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบัดนี้สุขภาพร่างกายเด้สุขภาพเรือนกายได้แบกได้หามครับสุขภาพร่างกายคนวันอังคารไม่ดีเท่าไหร่นะครับคำว่าไม่ดีเท่าไหร่นี่ไม่ดีเลยไหมก็ มันก็สิว่าออดๆแอดๆนะครับอืมย่างกะตำโต๊ะตำเตียงไปเลือดบ่พอออกก็ได้ออกจังซี่นะระมัดระวังจักหน่อยเด้อคนวันอังคารเด้อบ่ค่อยดีในเรื่องของสุขภาพครับอากาศเปลี่ยนแปลงนี่ก็ไอกะไข้จังซี่คนวันอังคารนะเออกระหม่อมบางจักหน่อยนะครับในช่วงเดือนนี้สิเป็นประมาณนั้นครับแล้วก็ในเรื่องของการเดินทางขี่รถลงเรือไปเหนือล่องใต้ก็ระมัดระวังจักหน่อยนะครับสำหรับคนวันอังคารครับก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับต่อไปเป็นคนวันพุธครับ